ดูสิ่งที่เจ้าสร้างสิ ครั้งหนึ่งข้าเคยถูกโค่น ถึงคราวสกายวอล์กเกอร์คนสุดท้ายบ้าง อย่าได้กลัวการโจมตีที่อ่อนไหวนั่นเราผู้ศรัทธา จะไม่มีสิ่งใดหยุดการกลับมาของเหล่าเซธ